ที่สุรินทร์ครับ ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ หลายคนเห็นสาวเหล่านี้ครับก็สงสัยว่านี่เป็นสาวจากกัมพูชา สาวลาวหรือว่าสาวพม่ามาเที่ยวสุรินทร์แต่งตัวนุ่งซิ่นนะครับ แต่คำตอบก็คือสาวเหล่านี้เป็นสาวไทยแล้วก็สาวสุรินทร์ครับ ทุกคนล้วนแต่เป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ทั้งสิ้นเลยครับ วิทยาลัยแห่งนี้ครับมีนโยบายมานานแล้วนะครับว่าทุกวันศุกร์คณาจารย์ครูบาอาจารย์ เจ้าหน้าที่บุคลากรของวิทยาลัยนั้นต้องแต่งชุดผ้าไหมของสุรินทร์ครับ แต่งมาจากบ้านเลยครับทั้งวันสวมชุดผ้าไหมครับ ไม่ใช่แต่งนักศึกษาธรรมดามาจากบ้านพอถึงวิทยาลัยแล้วค่อยเปลี่ยนชุดผ้าไหม เนี่ยครับดูแล้วก็สวย มีหลายแบบหลายทรงครับ นักศึกษาชายก็เหมือนกันครับ
เป็นผ้าเรียกว่าผ้าสปัดครับเป็นผ้าไหมเป็นผ้าไหมของชนชาวสวยครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่งผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันศุกร์
ซึ่งมีความ
หลายคนชมครับว่าได้เห็นความหลากหลายเพราะว่าที่สุรินทร์นั้นมีคนหลากหลายเผ่าอย่างน้อยเผ่าหลักๆก็คือสามเผ่า ฟังนักศึกษาชายครับพูดถึงความงดงามในความหลากหลายเหล่านี้ครับ
เกิดความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่นุ่งแล้วใส่สบายผ้าไหมของเรานะคะมีความงดงามหลากหลายนะคะเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์ของเรามีถึงสามชนเผ่านะครับมีสวยเขมรแล้วก็ลาวนะครับในการนุ่งผ้าไหมของนักเรียนนักศึกษาแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับว่านักเรียนนักศึกษาอยู่ในชนเผ่าใดนะครับ